สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในบัญชี Microsoft ง่ายๆที่เราควรรู้นะสำหรับคนที่ใช้งาน Microsoft Office อยู่นะครับหรือใช้บัญชี Microsoft อยู่นะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราได้นะครับซึ่งมีประโยชน์ด้วยนะครับบางคนมีตัว Account Microsoft Office หลาย Account ด้วยนะครับเราสามารถไปเพิ่มรูปให้เราจดจำได้ง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งคนที่ส่งข้อมูลมาหาเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยถ้าเป็นรูปโปรไฟล์ standard ของ Microsoft เนี่ยจะเป็นชื่อย่อนะครับบางคนชื่อย่อซ้ำกัน ไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมุติว่ามานั่งดูเอ๊ะชื่อย่อคนนี้ใครหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีรูปเนี่ยจะรู้เลยว่าอ๋อเป็นเรานี่เองนะครับทำให้เขามั่นใจในการส่งข้อมูลหาเราได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งขั้นตอนในการเซตรูปโปรไฟล์นั้นง่ายมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูดีว่าขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของบัญชี Microsoft ง่ายๆนะครับสิ่งแรกก็คือให้เราเข้ามาที่ Microsoft Outlook ครับก็คือเข้ามาที่บัญชี Microsoft Outlook ของเรานะครับพอเข้ามาที่ Outlook ของเราปุ๊บนะครับให้สังเกตมุมขวาด้านบนนะครับตรงนี้นะนะครับก็จะเป็นชื่อย่อของเรานะครับเห็นไหมโดยรูปโปรไฟล์ standard ที่เขาให้มาของ Microsoft จะใช้เป็นชื่อย่อก็คือชื่อกับนามสกุลนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นใช้งานในองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยจะมีปัญหามากเพราะมีคนชื่อซ้ำกันเยอะมากใช่ไหมครับถ้าจะให้ง่ายก็คือควรจะต้องใส่รูปโปรไฟล์เพื่อป้องกันการสับสนด้วยนะครับขั้นตอนง่ายครับก็เอาเมาส์ไปคลิกที่รูปโปรไฟล์ครับปึ๊บนะครับหาคำว่าโปรไฟล์ของฉันครับหาคำว่าโปรไฟล์ของฉันนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาหน้าข้อมูลของคุณนะครับก็คือโปรไฟล์ของเรานะครับตรงนี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับแล้วก็มาที่หัวข้อที่เราต้องคุยกันวันนี้ก็คือเพิ่มรูปถ่ายนะครับเราจะต้องการเพิ่มรูปถ่ายเข้าไปนะครับกดเพิ่มรูปถ่ายครับ แล้วก็มาที่หัวข้อเพิ่มรูปถ่ายนะครับเพิ่มรูปถ่ายกดเข้าไปครับแล้วก็ใส่รูปเข้าไปเลยครับที่เราต้องการปุ๊บนะครับ แล้วก็สามารถซูมเข้าไปได้นะครับเพิ่มซูมได้แต่ว่าปรับขนาดแบบว่าตำแหน่งไม่ได้นะได้แค่ซูมอย่างเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดเราถูกใจแล้วเรากดบันทึกครับ นะครับ จากนั้นก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้ในการตั้งค่าโปรไฟล์อัปเดตนะครับซึ่งข้อดีก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็คือมันจะทำให้คนที่ติดต่อเรานะครับก็สามารถรู้ได้ว่าเอ๊ะคนนี้นะครับ ที เอ็น ชื่อย่อเนี่ยเมื่อก่อนเราต้องมาดูชื่อย่อคราวนี้รู้เลยว่าอ๋อติดต่อก๊อฟนะเพราะรูปถ่ายก็เป็นรูปก๊อฟอยู่แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับให้เรา refresh ครับ พอเรา refresh ปุ๊บนะครับเห็นไหมรูปก็จะเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับนี่นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการรูปนี้นะครับก็เปลี่ยนรูปก็เหมือนเดิมครับหรือต้องการนำรูปออกก็กดนำรูปออกเฉยๆครับเนี่ยกดนำรูปออกนะครับกด นะครับ แล้วกดใช่นะครับ รูปก็จะหายไปก็กลายเป็นชื่อย่อเหมือนเดิมนะครับนะครับ อันนี้เป็นข้อดีก็คือเราสามารถเพิ่มรูปถ่ายง่ายๆแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่พี่ก็บอกว่าป้องกันการสับสนนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามีบัญชี Account มากกว่าหนึ่งบัญชีนะครับของ Microsoft เนี่ยเราก็เซตรูปถ่ายว่าบัญชีส่วนตัวบัญชีออฟฟิศรูปอะไรนะครับไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อตอนนี้เข้าบัญชีอะไรอยู่นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะมีชื่อย่อซ้ำกันก็สับสนด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเรานะครับในการเพิ่มรูปถ่ายนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเพิ่มนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ครับ